อันนั้นเราไม่ได้ว่า
เอ็นหูนูบ่
สาวสก๊อยมาอันนี้พ่อแม่พี่น้อง
คือเรียกว่า
<coughs> คือสิไอตลอดเลย เก็บขี้เหงื่อออกจากไข่มดแดงมาเบิ่งไข่มดแดงเฮาว่าสิเยอะบ่ คิดอยากกินก้อยไข่มดแดงตั้งแต่สิมาแต่ไทยพุ่นเนาะอยากก็อยากไข่มดแดงเด้ว่ะ
มึงลงเวลามา8 โมงเขาไม่ได้ว่าอะไรถือว่าอยู่ที่แหละ
เอากระตามาใส่ขี้เหงื่อกัน
ค่อยจะเฮ็ดหยังสักก้อย เจ้าสิด่างหมูแดง
เออขอสิด่างมดแดงไว้กัน
ไปเก็บมันมาไปแกงเอามา
อุ้ยจะไปเก็บจะนั่งฮะ กำลังเก็บขี้เหงื่อออก เขาต้องปิ้นเอาแม่มันออกแน่เนาะ
เออถ้าเอาเมมันออก
เอาจานมาใส่นี่
เขาเบื่อจะใส่ดิ หรือหมากแส่เขาเบื่อ
เออ
เป็นบ่
เออเอาเขาเบื่อ
มึงหนึ่งเหรอ
เอาเขาเบื่อไว้
แม่
ดูเมดแดง
เอาขอเบื่อ
มื้อนี้เฮามีแต่สิอาหารอร่อยเด้อก้อยไข่มดแดงแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง
คือน้ำ
ไปเบิ่งในคลิปน้องอันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแกงหน่อไม้จะสก้อยก้อยไข่มดแดง
ไปขอปูนกับชุบมาโอ้โหประมาณ
มันคือต่ำเถอะบ่
เราไปดักเนี่ยนี่
มันบ้ามันต้องเอาเงินลูกสูงนำแต่ว่า
ครั้งแรกซาสก้อยแย่ไข่มดแดงได้ เคยไปกับครูจอยไปกับปีใหม่กับมีแต่ข้าเจ้าแย่ซาสก้อยแย่บ่เป็นพ่อได้ไปแต่ ถือกระทุงถือกระตา ถือซอยก็เจ้าอันนี้ไปแย่เองคนเดียวให้เอื้อยแล้วถ่ายคลิปให้หน่อยหนึงเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสาวสก้อยสิมาเอาแม่มันออกดูแม่มัน เดี๋ยวสาวสก้อยสิเทพแบบนี้ นี่ ได้หลายเติบอุ้ยพ่อก้อยได้นี่ ดู ถ้าเป็นแม่ใหญ่นี่ อันนี้ได้นี่ ถ้าเป็นแม่ใหญ่นี่ แตกเลยอันนี้เป็นแม่น้อยเนาะเราก็เลย ดูนี่ จะเห็นบ่เห็น เห็นอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง ใส่หน่อยกัน
ยังเกรงใจไอ้ห่านี่
อันนี้ไม่ได้เล่าให้ฟัง
บัดรอบบัดสิรอบปีใหม่มาส่วนปีใหม่
โอ้ทำไมอะไรใช่
ส่วนปีใหม่ไปแย่ โอ้ยครั้งแรกได้นี่บ๊อบบี้ครั้งแรกได้นี่ข่อยหาหน่อใหม่เออหาอันนี้ได้นี่ หาไข่มดแดงได้นี่ มันอยากเหมือนเนาะเขาเอามาหมองสว่างสว่าง นี่ ดีสาวสก๊อยสิเดือกก่อน เดือกเอาแม่มันออกเนาะ แต่ว่าน้ำยังได้โพด เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเดือกแล้ว
เด็กบ้านแบบน้อย
อืม
มันมาได้
พี่น้องเอ้ยเดือกแล้วล่ะ
ประหยัดตัวเย็นดี
โอ้สาวสกอยล้างจนสะอาดเลยอะ
เดือกขี้เยอะ เดือกขี้เหอะ
ยามันเศร้าแท้
ตรงเอาขี้เหงื่อออกเติงเอาขี้ฝุ่นหน่อยออก
อืม
เดี๋ยวตัดตัวมดแดงบัดนี้ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน
ไปซื้อยังมันเศร้าที่คนใส่เนาะ
สะอาด
เอาเดือกเหงื่อออกเดือกใบใหม่ออก
ไปบ้านอันนี้ไว้นะ
อันนี้แม่มันแม่ดำเนาะตัวนี้เฮาสิก่อยกินแดง
อืม
อ่ะได้ละเดี๋ยวรอก่อยบัดนี้
อย่าเฮ็ดอย่าใกล้หูพี่ตานะถ่ายคลิปอยู่นะ
เอ๊ะ
ใช้หัวหนึ่งของตัวนั้น
บ๊อบบี้เอ้ย
อามีมี่ตื่นแล้วอามีมี่ตื่นแล้วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะเฮ้
เดี๋ยวให้บ๊อบบี้ก่อยบ๊อบบี้แซ่บ
ย โอ
ใส่กระมังบ่บ่ใส่ซ้ำบ่
้
ใส่ประเดี๋ยวทำกันก่อน
ใครเป็นคนก้อย
ให้บ๊อบบี้ก่อยเนาะหั่นฟักให้บ๊อบบี้
จะเป็นคนชิมแล้ว
อืม <laughs>
ก็เส้นนี้ก็ได้ เขาบอกว่า ดูคนทำกินน่ะดูวิธีหั่นก็ดูนะโอ้โห
ทำไมอะ
คนทำกินเป็นน่ะดูวิธีหั่นก็รู้นะ
หั่นให้มันถี่ๆอะหรือยังไง
อย่างพี่ตาลยา
ไม่ การจับการวางแบบไม่ต้องกลัวมีดนะจะแบบจึ๊ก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 นี่เข้ามา
อ๋อ อ๋อ
เอาหดไปเลยเนี่ยเนาะ
เออเขาหอมแบบนี้
ก่อยก็ลองหั่นแบบไม่แนมด้วยล่ะ
ไม่ได้
ทำไมเด็ด
กลัวสอย ไม่กลัวสอยด้วง ร่วงลงหม้อเออร่วงลงถ้วยนะมีอะไรนะนิ้วอะ
<laughs> ถ้วยมันเล็กไปเปล่า
มันมีกระมังหน่อยกระมังหน่อยใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ก็ได้นะ หิวเหรอหิวเหรอบนลอกค่อยได้หิวเหรอ <laughs> กินข้าวแต่สาว
ข้าวคั่วก็บ่ได้
อืม
ยังเป็นผิดอยู่ที่แบบเอานิดนึงก็ได้พอได้หอมเออยืม
อืม
ยันมาบ่มา
มันขัวเองหั่นน้อยหนึ่งมันก็หอมนะเนาะ เอาขัวเองใส่ปลาดะจะหน่อยบ่
ใช่เลยดิ
อ๋อ
ใช่อีกบ่บักผิด
เอาพริกวะ
อืม
เออจักน้อยก็ได้
อย่ามันเผ็ดกัดเอาก็ได้นะ
ไม่ไงถ้าใส่กะละมังนะมันจะแบบคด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 
เออกัดก็ได้
อืม
คดไง
มันมีกระมังหน่อยใช่ไหมใส่ มันสิห้าหรือว่าปีอยู่หรอ
ไปย่างนะ
เออ
มาสิ
ไม่ใช่นี่ต้องกะละมังนู้นก็ได้นะ กะละมังแช่น้ำผัก
ปกติกะ ก็ใช่นี่แหละ นี่ปกติเราตับก้อยเสร็จนี่นะว่านะ
อืม
แต่ว่าหันก็ได้ละมันเดี๋ยวละ
มัน ถ้ามันสิแซ่บมันก็แซ่บนะเอา
อืม
นี่
โกยผักใส่ไปอีกก้อย
เอาไปลูกไปไปเลยลูกไป
ก้อยโกยผักใส่ไปอีก
ฮะ
อืมอันนี้ก็รถด่วนจริงๆเลยเนี่ย
รถด่วนไหม
โอ้
อืมเป็นแซ่บเลย
ไอ้ก็ชิมบ่เขาคนลูกแม่
อะไรเนี่ย
ลูกแม่ไหมพี่ลูก
มาเลยก้อยมาสิ
มันสิจับมีจับฝ่าแล้ว
เนี่ย ไปรถด่วน
ให้พี่อีกบอกไอ้ดุนครับ
ฮะ
มาเผ็ด
เอาเพชรก็ใส่อีกจะน้อยจะหน่อยเออ
เออ ขออย่างเดียวอย่าเพี้ยน
พอดีแล้วเค็ม ใส่อีกก็ได้นะ
คนรอสิถือบวก <laughs> อ่ะจดลูกจดสดลูกจดสดลูกจดว้ายยิ้ม
คืออะไรก็ไม่คนคืออ่ะ อ่ะเดี๋ยวก้อย
สด ก้อยไข่มดแดงเนี่ยเองพ่อแม่พี่น้องครั้งแรกในชีวิตเนี่ยไข่มดแดงได้
อันขอไปใส่มาอัน ระวังเด้อเนี่ยดังนี่เด้อหันไปคุกไฟเด้อหัน
อืม
ใส่เกลืออีกใส่เป็นปลาแดกอีกบ่
ชิมดิ
แซ่บแล้วว่าบึ อาจจะสิใส่ไปแดกก็ว่าจะสิน้ำปลาลงดีกว่าหน่อยหนึ่ง
อืม พยายามเค็มพอดี
พอดีเนาะ อันนี้มัน
ไม่ต้องใส่มะนาวเลยใช่ไหม
อืม
บ่จ้ะมันเปรี้ยวอยู่แล้วเพราะมันมีแม่ ก้อยไข่มดแดง
มีเอาดิ
มันบ่มักปลาแดกเลยมันบ่มักเค็มเลย
เออแม่น
แม่นก้อยไข่มดแดงมันบ่มักเค็มคันเค็มบ่ได้แซ่บเลย
ต้องใส่ปลาร้าอีกเหรอ
ฮะพอแล้ว
ต้อง เนาะ
เดี๋ยวก็เขาน้ำเขาเนื้อเอง
อืม
เพราะเขาบ่มักปลาแดก
ใส่สองบวงปลาร้า
เบิ่งให้ข่อยซิมนำแม่
เรียบร้อย เอาซิมซิม
แต่กระทิ้นยุบแค่แสบนะคะ
เดี๋ยวขอเด็ดผักใส่ก่อนเด้อ
จะเออเอาผักมาใส่อีกใส่ผักหน่อยไป พี่ซิมแล้วบ่
มันมาผักนะนี่เขาจะผักหอมใส่เด็ดใส่เดี๋ยวเนาะ
อืม
เด็ดใส่เดี๋ยว ลองซิมใส่ผักแล้วพี่จะแซ่บอร่อย
อัน
อย่าง
น้องอัน
อัน
สิเดียวแล้วทางนี้
อันเอ้ย
อ่นเอ้ยอันเอ้ย
ซอย
ใส่แล้ว ใส่เสร็จ
เออแน่รถด่วนไปอีกแล้ว
รถด่วนแม่แม่นะ
อืม
มันจะได้กินน้ำแล้วได้
เดี๋ยวพี่พักอันนี้พี่ว่าแซ่บๆฮะ
ไหน
นี่มันต้องกินคู่กับผักอันนี้
อืม
เดี๋ยวน้องสิให้ชิม
ผักอิหยังก็เอิ้น
นี่ผักเอียงว่ะ
เป็นตาผักบ่ได้
กินกับผักคู่กัน
อืม
อ่ะ พี่เพิ่นเคยกินว่าจากก้อยไข่มดแดงแบบนี้ ครั้งแรกเอ้ยมาทางนี้มันมืด ต้องลอง
อืม
ดูยามมาพี่บ่กล้ากิน <laughs> มา
ปกติ กินได้หมดแหละ
ไข่มดแดงเฉย
แต่ถามว่าเคยกินแบบนี้ไหมไม่เคย
ยังไม่เคยเนาะ
มันอยู่ไทยประมาณ
ไปบัดนี้เฮา ทางนั้นก็ก้อยหมดหน่อไม้ไปเอ้ยแกงหน่อไม้ก้อยไข่มดแดงอู้ยของเข้ากัน
โอ้ยน้องใหม่ไปที่เป็นแต่แสบเป็นสกอย
เนื้ออ่ะ หมู
ทางนั้นเอื้อยแล้วแกงหน่อไม้เนาะ
อันคือหนูนี่เขาแห้งมากินเลยเออมาเบิ่งเลยพี่หนูกิน
เป็นแซ่บเนาะ
เขามาข่อยกินเป็นแต่แสบ
เอามาได้เนี่ย โอ้มันกินแต่ทำไมสุกไม่น้อยมากแน่
เออน้ำนี้เพิ่นมากินของแบบหน่อไม้ส้มเฮาก็แซ่บคือกันมาคือกัน
ไม่
พาไปหางานกินมะม่วงแล้วเขาครับ
ก้อยไข่มดแดงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มากินข้าว
มันมีหนังหมูอยู่ในนั้นเนาะบ่ได้เอามาซอย
แกงหน่อไม้ก้อยไข่มดแดง
เอ๊ะ
นี่
เมื่อเท่านั้นของแซ่บ
ไปขอหมูกันหน่อยป่ะ
เมื่อตอนนี้เขาลองมา
ยิ่งพักอันนี้ยิ่งเข้ากัน
หอมนะ
ยิ่งพักอันนี้ยิ่งหอมค่ะ ลองมา
ยุ่งเต็มอยู่หมูเลยออกมา บอกคือว่าออกมา
กินแบบบานๆเฮาแล้วล่ะเฮามืออยู่กับพี่น้อง
ทอดเนาะ อ่ะ ไม่หน่อยเท่ากับเขา
อืมอ้ายนะ เนาะ
เลยยังทาซีอยู่
ก่อนเนี่ยค่ะ
อะไรนะ
ตอนกินอ่ะ
เออมากินที่ไหนก่อน
ไม่ต้องบอกมันแบบมันกินแล้วมันมาถามละ มันก็เลยกินเนาะ
กินเซเว่นกินกับ
บ่เคยเห็นหน้ามัน
เล่นหนาครับกอกสอง
น้ำก็กินอ่ะ มาน้ำมันก็
เอาไหนเขาบอกวัว
มาตำ
ตั้งมันตั้ง
กินน้ำตำ
มามา
อะไรเหรอ
เอากินมานั่น ไหน
พักละอย่างจะคนดื้อมากินใหม่แล้วค่ะ
มันแก่
ก็จะเปลี่ยน
แก่
ไม่แก่เหรอ กินครั้งแรกเลย
กินเนื้อแต่
โอ๊ยเอ้ยขึ้นไปนอนนะบ่ล่ะ
แดดเป็นหมูแบบ
นะ
อร่อยอย่างเงี้ยเล็ก
กินมาวันนี้ขม
ๆที่ว่ามันอร่อย
กินเหมือนกันจริงๆแล้วถึงไม่มา
ไม่ใช่มันสุกยายล่ะ
พวกเรามันกินคล้ายๆกัน ชอบอันนี้เหมือนกัน
เปิดได้เนาะ
ไม่ถึงว่า
ไปรุ่นตอนวัว
นี่มันใหญ่
อันนั้นจริง
ก้อยเจอลูกโดดนะก้อย
เออ
กับข้าวเยอะเลยเนาะ มีแต่ของอร่อย
ของอร่อย
หลายอย่างเนาะ
อืม
กระชิ้นยังพอดีด้วย
นี่ของดีก็พอได้ ของดีก็พอได้ อร่อย
เรามียาดีแล้วเหรอ
เรามียาแล้ว
มาชมนะนะนะเมื่อเอาเนี่ยอีก
เอาเงินไม่ได้ย่างเลยอันนั้นหมูให้
พ่อหรือว่า ยิ้ม
นี่ว่าอะไร กินมาเถอะ
เปลี่ยนบ่
ว่าปีถึงว่าอ่ะอยู่
ลูกมือแม่
ที่เขาอีกเลย
จะแสบบ่แสบพ่อพี่น้องเก็บตกก่อยไข่มดแดงเฮาเกียง
นี่อ่ะ
มีแม่เปื้อน
แกงมาใหม่เฮาเกือบเบิดหมอ
มือแม่เปื้อน
ย่างอยู่บอกว่าไปกินมื้ออื่นนี่แหละ
อีหยังอีหยังมื้ออื่น
แม่ไปทอกมา
โอ้มันโอ้ยเกือบเต็มหมอพุ่น เครื่องหมอพุ่น
ยังอยู่ใน
ใส่ผักคาเป็นแสบด้วยแก
มันมีผักคานะหันโบเดี๋ยวไปเด็บมานอนอ่ะสิ
พักกันยังน้อยหนึ่งใน
แสบแห้งทำไมพี่น้องเอ้ย
เจ้าเด้มันก็ยังมีอยู่
นั่นแหละวะ
เอาละ
เอิ้นหาถามว่าถามไปใช่เสร็จเราไปรับจ้าง
เจ๊ถามเจ๊ว่าเราเอ้ยลูกร้านที่จะให้ลบลบเว้ย
แม่มือมือ
ลูก
นี่นี่
คนอยู่เป็น
นี่
นี่มาพี่
นี่มือ
เปื้อนว่ะ
เบิด เอามาอุ่นใส่หมอมันขึ้นแต่ แกงหน่อไม้กับเครื่องหมอเฮ้ย เต็มหมอเออกับเต็มหมออันนี้แกงหน่อไม้เออ เอาก็อุ่น โอ้เด็กๆป้าต้องโทรศัพท์คนละเครื่องนะเครื่องดึก สวัสดีป้าลุงนะละอุ้ย อ้วนแห้ง ว้าวตุ
แอบมองแล้วว่าเขาจะให้เราเล่นนะ เขาจะให้เรา
เบิ่งอีหยังจะเล่นเกมนิดหน่อยนึงก็จ้างเล่นเกมวะ มาปิดคลิปกับอันเนี่ย อุ้ย ดิแสบว่าอาให้กินแสบแห้งบ่ เออนี่โอ้เพื่อนกันนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนกันไหม <laughs> เดี๋ยว FC กับว่าบูดี้อีก <laughs> หยอกแล้วเนาะแบบน่ารักเนาะคนอ้วนแหละสาวสก๊อยแห้งมากอะน่ารักดิเห็นบ่นี่เหมือนร้านสาวสก๊อยนี่กอดอุ้มกับบ่ได้นี่อ้วนแห้ง
หัวนะใส่หัวนะ
เบิ่งเสียงตีสะพังเสียงนี่ดินี่ เปิดแน่นตึบตึบ
ก็ผอมลงอันนี้
ผอมเออผอมขึ้น <laughs> โอเคเพื่อนพี่น้องพี่แซ่บว่าจ้าแกงหน่อไม้
อร่อยไอ้ยำไข่มดแดง
ยำไข่มดแดงก็อร่อยเนาะเป็นครั้งแรกที่สาวสก๊อยยิงไข่มดแดงได้เพื่อนพี่น้องไปแต่ละเดือนมีแต่ปีใหม่ครูจอยบ๊อบบี้เด้อหาเก่งครับที่หนึ่งนี่ครูจอยบ๊อบบี้นี่หาเก่งอะดีสาวสก๊อยก็ปีใหม่น่ะได้อยู่แต่ก็ต้องเมื่อยเติมคือสาวสก๊อยไปวันนี้แป๊บเดียวนึงไหนขั้นสิคิดแบบบ่ทั้งชั่วโมงซะเนาะประมาณ30กว่านาทีนี่แหละประมาณไหน30-40นาทีสาวสก๊อยไปแย่คนเดียว ไปหาแหย่มาได้พอก้อย
แล้วว่าจะไปเดินดูเฉย
แม่หนูสิไปเดินไปดูว่าจะมีบ่มีห้างให้แย่บ่เนาะหั้นนะ ก็มีก็พอได้มันก็มีห้างอุ้ยมันก็จะมีห้างแบบห้างใหญ่แหละ3-4ห้างห้างใหญ่ก็เลยพอก้อยเนาะ เออเดี๋ยวดีใจ <laughs> ตัวเองนะก็สมใจอยากเนาะเพราะว่าสาวสก๊อยก็แบบอยากแต่อยู่ไทยพุ่นแหละ มื้อเมื่อนี้สิไปหาแหย่ไข่มดแดง เออเพราะว่าเฮาอาจจะ <coughs> โอเคเฮาอาจจะได้ กลับกรุงเทพวันอาจจะเป็นวันจันทร์บ่เนาะส่งมาเบิ่งกันเนาะว่าจะได้กลับบ่วันจันทร์นั่นเด้พ่อพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นมื้อสุดท้ายเดี๋ยวเฮาสิไปใช้มื้ออื่นเดี๋ยวคิดอันนั้นเฮาสิไปแล้วมื้ออื่นนี่
กลับด้วยเหรอกลับด้วยเหรอเนี่ย
พี่นุ่น <laughs> เนาะอ้วนเนาะ
กลับด้วยเหรอ อ๋อ
โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๊อยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวสก๊อยกับป้าตาลเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย